อ่ะถามถึงผลงานใหม่เลยค่ะล่าสุดพรุ่งนี้คลอดแล้วใช่ไหม18
ใช่ค่ะ ก็คือขอฝากวิดีโอ ASV อันใหม่ด้วยนะคะ เป็น Reels ใน Instagram สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ใน Instagram ของ ASV นะคะ แบรนด์ ASV หรือว่าของออกแบบก็ได้ เพราะว่าเป็นผลงานแรกที่เป็นโปรดิวเซอร์จริงๆ ทำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่คุยงาน ดีลงาน คิดงาน คุยผู้กำกับ ไป block shot location จับชุดนางแบบ ดูผมนางแบบทำทุกอย่างสั่งข้าว ทำมาตรการเว้นระยะห่างตรวจ ATK ใครอยากได้อะไรสอบถามอะไร ทำทุกอย่างจริงๆค่ะในการโปรดิวเซอร์ เพิ่งรู้ครั้งแรกว่าโปรดิวเซอร์เป็นงานที่หนักแต่ว่าสนุกมากค่ะในการเป็นเบื้องหลัง แล้วก็งานนี้ก็เป็นนางแบบเองด้วย ก็ฝากติดตาม ASV Collection นี้ด้วยนะคะ ได้ inspiration มาจากเจ้าหญิงไดอาน่าที่เก๋แซ่บไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ก็ฝาก Collection ASV ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
อืมจริงๆแบบว่าตกใจไหมว่าทำไมเธอต้องมาทำอะไรหนักขนาดนี้จากเมื่อก่อนสบาย
ไม่ตกใจค่ะพี่ขวาจริงๆหนูอ่ะอยากหาโอกาสในการลองฝึกงานเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้วซึ่งต้องขอบคุณพี่หมูมากๆเลยค่ะสว่าที่ให้โอกาสหนูในการได้มาลองทำตรงนี้จริงๆ
ๆอืม
ซึ่งถือว่าพี่หมูค่อนข้างให้ความเชื่อใจมากๆเลยอะสำหรับหนูนะคะ เพราะเขาบอกว่าลองทำเลยออกแบบ ลองทำก่อน แบบให้ลองทำจริงๆอะซึ่งหนูไม่รู้เลยว่าชีวิตหนูจะหาโอกาสนี้ได้ตอนไหนอะ
อืม
เพราะว่าเราลงมือทำจริงๆอะเราไม่ได้เป็นแบบถ้าเป็นการฝึกงานแรกๆสมัยแบบสมมติว่าปี3ต้องไปฝึกงานหนูก็จะต้องติดตามผู้คนใช่ไหมอันนี้คือเราได้ลงมือทำจริงๆใช่ค่ะทุกอย่าง
ทำทุกอย่างอืม อืมเป็นไงบ้างเออ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ครั้งนี้ให้อะไรกับเราบ้างกับการลงทำทุกอย่าง
ผู้หญิงเก่งค่ะ ทุกคนเก่งและแกร่งมาก มนุษย์หนูให้ว่ามนุษย์อะ move on ได้ เราเวลาอยากจะทำอะไรเราตั้งเป้าไว้อะเราทำได้เราทำสำเร็จค่ะ
อืมจริงเรากลัวไหมว่าโอ้โฮงานชิ้นใหญ่เหมือนกันนะชิ้นหนึ่งที่ต้องทุกอย่างหมดเลย
กลัวไหมเหรอคะ สิ่งที่กลัวเลยอะคือกลัวทีมแบบ เอ๊ะ จะชอบหรือเปล่ามากกว่า
อืม
แต่ว่าไม่กลัว เพราะว่าทีมออกแบบเองอะไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างกล้องหรือว่าทุกคนในทีมที่ไปถ่ายงานวันนั้นนะคะ ก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ แล้วก็ช่วยกันดูเทปว่ารู้สึกว่าเป็นยังไงแบบอยากแก้ตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีเทลเยอะมากๆอะค่ะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยส่วนตัวออกแบบอะชอบที่สุดแล้วในการทำผลงานชิ้นนี้ออกมา แล้วแบบเหมือนเราคิดแล้วค่ะ เราลองมาหลายเทคแล้วในการทำ
อืมพี่หมูว่าไงบ้างคะ
พี่หมูชอบค่ะ ดีใจมาก
คือบอกเลยว่าแบบโอเคเลย
พี่หมูชอบ พี่หมูชอบบอกว่าดีมาก แล้วก็ดีใจอ่ะ เพราะว่าหนูก็ทำงานกับ ASV ทำงานกับอาซาวะมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ อยู่ในวงการตั้งแต่วงการแฟชั่น
อืม
จนมาได้เป็นนักแสดงก็ยังได้ทำงาน ได้มีโอกาสร่วมงานกับ ASV อยู่ ก็เหมือนเติบโตด้วยกันมาเรื่อยๆอะ เหมือนพี่หมูแบบคอยยื่นโอกาสให้เรื่อยๆอะ เลยดีใจที่ได้รับโอกาสการเชื่อใจในการทำผลงานชิ้นนี้อะค่ะ
อืม อืมพี่หมูทาบทามไหมคะโปรเจกต์ต่อไป
ก็เดี๋ยวรอโอกาสหน้าอยู่ค่ะ
เออจริงๆถ้าเกิดไม่มีเอาหลายมันพอเปิดตัวปุ๊บหลายแบรนด์เห็นแล้วสนใจติดต่อได้
ติดต่อได้เลยค่ะทุกคน พร้อมค่ะ พร้อมไปในทุกหน้าที่เลยค่ะตอนนี้
เรียกว่าออกแบบทำได้หลากหลายมาก
ฝึกได้ เป็นคนชอบเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ตั้งใจ หนูว่าไม่ใช่แค่หนูนะทุกคนนะตั้งใจ แต่ว่าหนูชอบในการแบบ อยากลองทำเบื้องหลัง
อืม
ด้วย ไม่ได้ทำแค่เบื้องหน้า เพราะว่าทุกคนทำงานเท่ากัน แต่แค่เราอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าแค่นั้นเอง
อืม
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
อืมเรียกว่าพอเราไม่ได้มาทำเบื้องหน้าเองแล้วมันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างมุมมองมากขึ้น
ใช่ค่ะ มุมมองมันกว้างขึ้น เราเข้าใจผู้คนในการทำงานมากขึ้น ว่าทำไมโปรดิวเซอร์ถึงต้องเป็นอย่างนี้ ผู้กำกับต้อง detail ตรงนี้ เพราะว่าเขามองอยู่ที่ภาพ การเป็นนักแสดงเราจะเห็นจุดเดียวในการแบบการแสดงอารมณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นท่าทางตัวเอง ถ้าเราไม่ไปดูจอ
อ่า
เราจะไม่เห็นว่าแบบอารมณ์นี้มันถูกต้องไหม แต่ในการที่เราอยู่หลังจอเราเห็นเลยว่า เอ้ย energy นางแบบตรงนี้ยังไม่ได้นะ เราต้องบิวเขายังไงดี เราต้องทำยังไงให้เขาแบบให้ภาพออกมาแล้วมันดูสนุกมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่ามันถือเป็นประสบการณ์ที่เราเอามาใช้ในเบื้องของเราได้
detail เยอะ ใช่ เอามาใช้ในของจริงได้ด้วย ในการเป็นนักแสดงได้ด้วยค่ะ
อืมอ่ะอย่างงานอินเตอร์ล่ะคะ
งานอินเตอร์ตอนนี้ก็รออยู่ค่ะ รอให้บินได้
อืมตอนนี้มีค้างอยู่
เพราะว่าตอนนี้เลื่อนไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าโควิดมา แล้วก็ยังรอในการที่จะไปเปิด เขาเรียกว่ายังรอที่จะไปเปิดอยู่ว่าเขาจะฉายเมื่อไหร่อะค่ะ
เปิดตัวเหรอ
ใช่ มันรอเปิดตัว เปิดว่าแบบฉายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ เราไปอย่างนั้นอยู่ แล้วก็รอว่าถ้ามีงาน ถ้าจบงานของที่ไทยอะค่ะ ก็พร้อมบิน
อืมตอนนี้มี
เพราะตอนนี้มีงานค้างอยู่ที่ไทยด้วย
ตอนนี้มีอยู่กี่เรื่องคะที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศมี2ค่ะ ตอนนี้ที่ไทยติดอยู่3เรื่องค่ะ
<laughs> แน่นๆ
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ